การกายภาพบำบัดคืออะไร การกายภาพบำบัดนะคะ คือการป้องกันรักษาฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัด ไม่ว่าจะเกิดจากตัวโรค การเสื่อมตามวัย โครงสร้างร่างกาย หรือว่าการบาดเจ็บค่ะ การกายภาพบำบัดสามารถลดอาการปวดอะไรได้บ้างนะคะ ก็สามารถลดอาการปวดจากคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรม ปวดคอบ่าไหล่ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเอ็นข้อต่อ การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ผู้ป่วยก่อนและหลังผ่าตัด อีกทั้งยังสามารถส่งเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อในคนปกตินะคะ ผู้สูงอายุ คนไข้อ่อนแรง และสามารถเพิ่มพัฒนาการในเด็กเล็กได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ เครื่องมือกายภาพบำบัดสามารถบรรเทาอาการปวดนะคะ ในคลินิกเราก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์และกระตุ้นไฟนะคะ เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ความถี่สูงและแรงสั่นสะเทือนไปยังเนื้อเยื่อเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือด ลดอาการปวดและลดการอักเสบค่ะ แต่ในส่วนของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นการส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดและเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ค่ะค่ะ เครื่องถัดมาก็คือเครื่อง High Laser นะคะ คือคลื่นแสงพลังงานสูงนะคะ ที่จะช่วยเข้าไปเร่งกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะคะ ที่เกิดการบาดเจ็บฟื้นฟูพวกเส้นประสาทนะคะ รักษาอาการปวด อาการชา หรือการบาดเจ็บที่เพิ่งเป็นได้ค่ะค่ะ ต่อไปก็คือเครื่อง Radial Shock Wave นะคะ ก็เป็นการใช้คลื่นกระแทกไปกระแทกบริเวณกล้ามเนื้อที่มีอาการปวดตึงมากๆนะคะ ให้เกิดการซ่อมแซมตัวเองใหม่ เรียงตัวใหม่ของเส้นใยนะคะ ก็จะทำให้บรรเทาอาการปวดและลดอาการตึงของกล้ามเนื้อได้ค่ะ ค่ะ เครื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเครื่อง พี เอ็ม เอส นะคะ ที่จะไปกระตุ้นเส้นประสาทส่วนปลายให้ทำงานเพื่อลดอาการปวด ลดอาการชา อีกทั้งสามารถกระตุ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในผู้ป่วยอ่อนแรงได้ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะ เราก็จะมีเทคนิคการรักษาด้วยการใช้มือนะคะ ก็คือทั้งการนวดกดจุด การขยับข้อต่อ การออกกำลังกาย และการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกด้วยค่ะ